สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP Championship Season 3 กันนะวันนี้เรามาดูเกมนี้กันเลยฮะเป็นการพบกันนะระหว่าง Al Ahli จากซาอุดิอาระเบียนะจะเปิดบ้านนะต้อนรับการเยือนของ FC Seoul จากเกาหลีใต้ฮะมาดูนะว่า2บิ๊กทีมจากซาอุมาปะทะกับ ทีมจากซาอุและเกาหลีใต้มาเจอกันในวันนี้นะ ใครจะเป็นผู้ชนะนะ สำหรับการแข่งขัน PP Championship ของเรานะก็ เป็นการแข่งขันเพื่อที่จะหา 4 ทีมน้องใหม่ขึ้นไปเล่นใน PP Premier League ซีซั่นหน้านะ ซึ่งเราก็รวบรวมมา100 กว่าทีมนะเป็นทีมที่เราคัดสรรกันมาสุดท้ายก็จะต้องตัดกันไปตัดกันมาจนจะเหลือ 4 ทีมสุดท้ายก็เดี๋ยวมาดูนะว่า 4 ทีมสุดท้ายนั้นจะเป็นใครกันบ้างนะแต่วันนี้เรามาชมเกมนี้กันก่อนนะก็ตอนนี้ ยังอยู่ในการแข่งขันรอบแรกนะ การแข่งขันก็เป็นแบบน็อกเอาท์นะสำหรับรอบแรกของเรา ผู้ชนะเท่านั้นนะที่จะได้ก้าวเข้าสู่รอบที่2ต่อไปนะส่วนผู้แพ้ก็ต้องกลับบ้านตกรอบกลับไปฮะ ผู้เล่นทั้งสองฝั่งเดินจับไม้จับมือพร้อมที่จะฟาดแข้งกันแล้วเดี๋ยวมาเตรียมดูนะว่า เกมนี้จะออกมาหน้าไหนนะ
This is the lineup for the home team. Pretty well balanced, this formation, Lee.
Yeah, it can be a 4-2-3-1 in the offensive mode, but it can also go back to a 4-5-1 when you're defending. The lone striker will be supported by the three just behind him, especially the number 10 who will be given a free role.
Thank you. Enjoy the game.
ก็ปรากฏรายชื่อรายนามกันให้เห็นนะทั้งสองฝั่งฝ่ายนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่า ทีมจากซาอุดิอาระเบียกับเกาหลีใต้ 2ทีมนี้นะมา
As we can see,
แข่งกันในวันนี้นะใครจะเข้าสู่รอบต่อไปฮะ เกมเริ่มต้นทันทีฮะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้าน Al Ahli จะเริ่มต้นเคลียร์เปิดเกมบุกจากซ้ายไปขวาทางหน้าจอกันเลยฮะ บอลเริ่มที่มารินนะตอนนี้ มารินลำเลียงเลี้ยงมาส่งมาที่มูบารัต ให้ดิจานินี่ มูบารัตเล่นกับมาริน มารินบังบอลไว้เอาลูกนี้ทะลุสวยมาที่อัลโซมา ให้เดจานินี่ลูกนี้กรรมการริมเส้นยกธงตัดจังหวะนี้ไปก่อนแล้วเนื่องจากล้ำหน้า เป็น ดิจานินี่ฮะก็ พยายามจะกลับมาสู่ลายแต่กลับมาไม่ทันนะก็เลยล้ำหน้าไป FC Seoul โยนยาวขึ้นไปฮะ แต่ก็ยังคงเป็นบอลของ Al Ahli กันต่อเนื่องฮะบอลอยู่ที่มาริน ให้ดิจานินี่ ดิจานินี่ลำเลียงเลี้ยงมาส่งให้อัลมูวาลัด ทีมให้ซูซ่าเล่นกับมาลินเอาครับมาที่ดิจานินี่เปิดข้างในตรงนี้ชักเข้าไปโอ้โหชนเสาลูกนี้เกือบเป็นประตูขึ้นนำไปแล้วของ Al Ahli แต่ยังทำไม่ได้ฮะ เอาละตอนนี้ ก็จะเป็นการทุ่มของ ของ Al Ahli กันต่อเนื่องฮะบุกตั้งแต่เริ่มเกมยังไม่ทันให้ FC Seoul ได้ครองบอลกันบ้างเนี่ยบอลอยู่ที่มาลินนะ ไหลถึงลิมา ให้ซาลิช ซาลิกยังคงเลี้ยงไปมาที่ลิมา ให้มาลิน มาลินชิงกับซาลิก มาที่มูวาชาให้ลิมา มูวาชา ครับลูกนี้เสียบอลเป็นการครองบอลครั้งแรกกันบ้างของ FC Seoul อาลีบาเยฟเล่นกับยุน อาลีบาเยฟให้จองกิว จองกิวเลี้ยงวิ่งไปเองเลาะริมเส้นขวาไปเองอ้าวตอนนี้ไม่มียังไม่เข้าบอลมา จองกิวก็ยังคงไปต่อแล้วปาดเข้าในมาที่เบาไปหน่อยฮะก็เลยบอลไม่ได้มาถึงเพื่อนตรงกลางฮะ แล้วก็จะสวนโต้กลับไปฮะทางฝั่ง Al Ahli อัลโซมา มาถึงดิจานินี่ เล่นกับอัลโซมา จานี่เอายังคงเลาะเลี้ยงต่อไปอัลโซมาเอาตรงนี้ไปเสียบอลให้ FC Seoul กันแล้วฮะ เพอร์ซิช ให้กับ จองกิว กลับมาที่ จอง ก็ยังคง ชิงกันไปมาตอนนี้ FC Seoul เล่นกับจองกยูมาที่เพซิช ครับสวยให้ออสมาอิวันเยสมาที่เพซิช อาลีบาเยฟเล่นกับ เพซิชลุยทะลุเข้ามาโอ้แต่ว่า เคลียร์ล้นออกมาได้ก่อนนะต้องฟัง Al Ahli บอลมาต่อนะตอนนี้กลายเป็น FC Seoul เริ่มจะบุกรุกกันบ้างฮะครองบอล ปาร์ค กลับไปที่อาลีบาเยฟ ให้จองกิว เอานี้สวยมาที่เพซิชไม่ล้ำหน้าด้วยแล้วเปิดเข้ามาในลูกนี้ต้องโขกออกหลังไปก่อนนะทางฝั่ง Al Ahli แต่ว่า กรรมการน่าจะเป่าเป็นฟาวล์แม้จังหวะนี้ FC Seoul ไปกระแทกนะ จะตั้งเตะมาโดยผู้รักษาประตูของ Al Ahli เอาโอไวส์นะ เปิดยาวขึ้นไป ตั้งโขกมา เป็นบอลของ ลิมา เล่นกับซาลิช ให้มาลิน มาลินอยู่ตรงกลางปาดมาทางดิจานินี่ คืนมาลินชิงกับ อยู่ที่มาลินเอาไปที่อัลโซมายิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเอาแล้วยิงนำไปก่อนแล้วทางฝั่งเจ้าบ้าน Al Ahli 1-0แล้วฮะ โดยอัลโซมา จัดให้แฟนบอลเจ้าบ้านได้เฮกันก่อนแล้วตอนนี้เดี๋ยวมาดู ภาพช้าไฮไลท์อีกครั้งฮะส่งมาแล้วได้ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ตะบันลูกบอลพุ่งตรงเข้าสู่ตาข่ายไปเลยฮะ เอาละบอลเสียบมุม ทำให้เจ้าบ้านได้ขึ้นนำกันก่อนแล้วโอกาสดีแล้วได้เปรียบสำหรับเจ้าบ้านอย่าง Al Ahli ในวันนี้ โอมาอัลโซมานาทีที่ 24 ของเกมนี้ จัดให้แฟนบอลเจ้าบ้านได้เฮนก่อนนำไปก่อนแล้ว 1-0 นะ ก็ในการแข่งขันของเราอะ แข่งกันเพียงแมตช์เดียวนะไม่มีเย่าเยือนนะส่วนผู้ที่ได้เป็นเจ้าบ้านก็จับฉลากกันมานะ ก็เป็นความโชคดีของ Al Ahli ที่ได้เล่นเป็นเจ้าบ้านในเกมวันนี้แล้วก็ขึ้นนำไปแล้วนะตอนนี้ FC Seoul ต้องเร่งเพื่อตีตื้นกลับมาก่อนนะ แล้วเปิดเข้าในลูกนี้ก็เลยล้นน่าจะออกข้างไปแล้ว ก็ยกธงได้ทุ่มแปะสำหรับทางฝั่ง Al Ahli ลิมาทุ่มให้ฟาติล เอาลูกนี้ส่งกันพลาดไปเสียบอลให้ปาร์คเปิดเข้ามาในลูกนี้โคกเข้าไปก็เบาๆอะเอาอาวาอิสก็ รับไว้ได้อะ โยนยาวขึ้นไป เป็นบอลของ FC Seoul อะ ยุนจองกิวไปที่เปซิชเล่นกับเอาอาลีบาเยฟ
He continues his run.
อาลีบาเยฟยังคงฝ่าเอาฝ่าไปได้มาทางขวาเปิดเข้าในลูกนี้เอาโขกมาไม่ดีลูกนี้ต้องรีบจิ้มออกไปก่อน อาละ Al Ahli จะโต้กลับไปซูซ่าไปที่มารินคืนฮาวซาวี เอาลูกนี้ก็ไปเสียบอล ไปถึงอาลีบาเยฟของ FC Seoul เล่นกับจองกิว โยนไปฟากขวาลูกนี้กรรมการยกธงไปแล้วอะล้ำหน้าไปจังหวะนี้
Well, that's the job, the line. Give those tight offside decisions and get them right.
ก็ ล้ำไปฮะสำหรับ การขึ้นมา ด้านขวาครั้งนี้ของ FC Seoul ฮะ เป็นบอลของอัลอาเลียมาริน ทีมให้อัลโซมา สมาล็อกกันมา ไหลไปให้ซาลิช ซาลิชจิ้มให้มารินเอาลูกนี้ทะลุไปถึงด้านซ้าย เปิดเข้ามาตรงนี้ก็โขกล้นออกมาก่อนแล้วซูซายิงใกล้ลูกนี้โอ้โห วิถีดีเหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูภาพช้าว่า ใกล้เคียงสักแค่ไหนอะไม่ต้องตั้งแล้วซูซ่ายิงลูกนี้เข้าไป โอ้โหดูมันจะเฉียดคานไปนิดเดียวอะ ใกล้เคียงมากอะแต่ว่าก็ยังไม่ได้สกอร์บวกไปอะ เป็นบอลของ FC Seoul ตอนนี้ อาลิบาเยฟ ถึงออสมา ออสมาก็เป็น ผู้เล่นเก่านะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะมาอยู่ใน FC Seoul ในตอนนี้ เอาตรงนี้ทะลุหลุดมาอาลีบาเยฟยิงยัดติดเซฟโอ้โหลูกนี้เป็นโอกาสทองคำแล้ว ของทางฝั่ง FC Seoul แต่ว่าพลาดไปฮะติดเซฟแล้วออสมามาอีกครั้งให้ปาร์คตรงนี้ก็เสร็จ Al Ahli ได้บอลมามาริน มาที่ดิจานินี่
Save, wasn't it? It just might have kept his team in this.
โซซ่า ให้ดิจานินี่จะชิ่งคืนเอาเสร็จติดบอลให้ FC Seoul ฮะ อยู่ที่เพซิช ยังคงเลี้ยงไป เข้าด้านมุมขวาก็เข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายแล้วฮะของ ครึ่งแรกฮะ ยังคงเป็นทางฝั่งเจ้าบ้าน Al Ahli นำ FC Seoul อยู่ 1-0 นะตอนนี้เอาแล้วไหลมาตรงนี้เพซิชเปิดเข้าในโหแต่ว่า ก็เสร็จ ทีท่าของ Al Ahli เก็บบอลไปฮะ
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
แล้วก็บวกเสริมทด เจ็บเพิ่มเติมไป 3 นาทีสำหรับ ครึ่งแรกในเกมนี้ แล้วก็เป็นบอลของ Al Ahli ที่จะน่าจะครองบอลปิดครึ่งแรกไว้ตรงนี้ก่อนนะ แต่ไปเสียบอลให้ FC Seoul ได้มา ก็เวลาน่าจะหมด ที่สกอร์ตรงนี้สำหรับครึ่งแรกของเกมนี้ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดผิดพลั้งไปฮะ แต่ไม่แน่ FC Seoul จะมาได้เอาลูกนี้ ไม่แน่จะมีดราม่าท้ายครึ่งแรกแล้วบอลหลุดมาแล้วปาร์คชูยองเปิดเข้าในลูกนี้ก็น่าจะเคลียร์พ้นทางไปได้ Al Ahli เอาตั้งโขกมากรรมการยังให้โอกาสแต่ก็ตัดโอกาสไปแล้วฮะ ก็เป็นตามนี้สกอร์ Al Ahli นำ FC Seoul อยู่1-0โดยเขาคนนี้ อัลโซมา ก็เดี๋ยวพักครึ่งเกมนี้กันสักครู่นะเดี๋ยวมาชม ครึ่งหลังกันต่อเลยฮะ มาลุยกันต่อแล้วกับ ครึ่งเวลาหลังของเกมนี้ ตอนนี้สถานการณ์คือ Al Ahli นำ FC Seoul อยู่ 1-0 นะ ส่วนผู้ที่มากันภายหลังอาจจะไม่เข้าใจว่านี่คืออะไรนะเป็นการแข่งขัน PP Championship Season 3 นะเป็นการแข่งขันในรอบแรกนะเป็นแบบน็อกเอาท์นะผู้ชนะ จะได้เข้าสู่รอบต่อไปฮะ ซึ่งการแข่งขัน PP Championship Season 3 ก็คือเป็นการแข่งขันเพื่อที่จะหา 4 ทีม เพื่อเลื่อนชั้นเป็นน้องใหม่นะขึ้นไปเล่นใน PP Premier League นะ
To their credit, they've been absolutely
ซึ่งก็มี100กว่าทีมอะก็จะคัดจนเหลือ 4 ทีมมาดูนะติดตามกันไปยาวๆว่า 4 ทีมสุดท้ายนั้นจะเป็นใครอะแล้วนี้ยิงไปอีกครั้งอะโหทางฝั่ง Al Ahli แต่ว่าก็ติดเซฟ แล้วโยนยาวมาผู้รักษาประตู เก็บบอลได้ฮะทางฝั่ง FC Seoul ให้ปาร์คชูยอง โยฮัน โกโยฮัน ให้โกควางมิน กลับไปที่ฮวน ให้ออสมาเอาลูกนี้เสียบอลกลางทาง แล้วก็ จะเป็นบอลของ FC Seoul แย่งบอลกลับมาเอาลูกนี้ก็ส่งไปคืนให้ Al Ahli อยู่ที่มารินเล่นกับโซซา
Well, they must exercise caution standing off as they are.
เป็นบอลของ FC Seoul ว่าตอนนี้ แล้วก็ทำบอลออกข้างไหมฮะ เอาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นกันแล้วฮะแก้เกมกันนะ ทั้งสองฝั่งต้องการ บทสรุปเป็นชัยชนะเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่รอบต่อไปฮะผู้แพ้ต้องตกรอบกลับบ้านไปฮะ เราแข่งกันแบบน็อกเอาท์สำหรับ PP Championship Season 3 ในรอบแรกแบบนี้ แล้วเป็นบอลของ FC Seoul มาทางซ้ายแล้วปาร์คชูยอง
In the wide position.
ล็อกกลับมา ปาร์คชูยองจะตอกส้นให้เพื่อนแต่เสียบอลให้ ยังไม่เสียยังคงเก็บบอลมาต่อได้อยู่ที่ออสมา มาที่ปาร์คชูยองให้โกโยฮัน ปาร์คจิ้มไปที่โกควางมิน อยู่ที่โกโยฮัน ลูกนี้เอาไปเสียบอลให้อาวาเลียและจะโต้สวนกลับไปให้อาวาลีมาลิน ลินจิ้มให้ซาลิช ไปที่อัลโซมา มาถึงเบลาลี่ ลงมาใหม่นะคนนี้ อัลโซมาเล่นกับดิจานี่ดิจานี่โยนยาวข้ามมาฟักซ้ายให้ลิมา ลิมาล็อกสวยเอาจะเปิดเข้ามาให้มาลินยังไงตรงนี้ยิงยัดเข้าไปโอ้โหชนเสาแล้วฟาดเข้าไปทีไม่ได้ฮะ โอ้โหอาวาลีเกือบจะได้ประตูบวกไปเป็น 2-0 แต่ยังทำไม่ได้ฮะ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อฮะ แล้วก็ FC Seoul เปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นกันต่อฮะ เกมก็ผ่านพ้นไปประมาณ1ชั่วโมงของเกมแล้วนะ ยังคงเป็นอาวาลีที่นำอยู่ 1-0 นะ เป็นบอลของอาวาลีตอนนี้ลิมา ให้มาลิน จิ้มกับลิมา เอาลูกนี้จิ้มติด แล้วก็ FC Seoul จะได้บอลมาเพซิช โยนข้ามไปฟากซ้ายให้ควางมิน โกคองมินให้คืนมาที่ออสมา ออสมาอิเมนเยสไปที่ อยู่ที่ชันฮีตอนนี้ มาที่เซจอง คำยาวไปซ้ายให้โกควางมิน ควางมินเปิดเข้าในลูกนี้โขกโอ้โหลูกนี้ ได้โขกเข้าไปฮะแต่ว่าไม่ตรงกรอบฮะก็เลยยังไม่เป็นสกอร์บวกเพิ่มไปฮะ
Defender there, just put him off balance.
โหได้เทคตัวสูงแต่ว่าวิถีทิศทางลูกบอลไม่ตรงกรอบเลยฮะก็เลยอดไปสำหรับลูกนี้ แล้วก็จะตั้งเตะมาโดยเอาโอเวอร์อิสนะ เปิดยาวขึ้นมา ตั้งมานิ่มๆบอลอยู่ที่ออสมาให้กับเพซิชเอามาที่ ยุนจองกิว ไปที่เซจอง ถึงออสมา กลับมาที่เซจองให้มาที่จอนกิว จองกิวยังคงครองบอลต่อเนื่องแล้วจะไหลเข้าในแต่ว่าไม่ถึงเพื่อนและเป็นอัลลีเก็บได้จะโต้กลับไป คืนมาที่อัลโอวาอิส ให้อัลฟาติดิจานินี่มาที่ซาลิด เล่นกับมาลิน ไหลให้ดิจานินี่ไปถึงโซซา โซซาก็ต้องบอกว่า Al Ahli นำอยู่เพียงลูกเดียวฮะยังไว้ใจอะไรไม่ได้ฮะเกิดเจอ FC Seoul ครองบอลไปจบสกอร์ได้เปียงเดียวก็
The visitors have had total control of possession, but they haven't created enough
จบมันจบเฮมกันนะ ถ้า FC Seoul ตีเสมอมาได้น่าจะสนุกนะตอนนี้
positive.
FC Seoul ก็
Find the third play, it's been slow, too predictable.
พยายาม อยู่ตอนนี้บุกมาต่อ โยนยาวมาฝักขวาฝักซ้าย อยู่ที่ออสมา ออสมาให้เพซิชเอาลูกนี้สวยมาถือจองกุยูยังไงอะจองกุยูมามุมขวา ล็อกเลื้อยเลี้ยวเลี้ยงไปมา ไหลกลับไปก่อนนะ จองกุยู ให้เซจอง เอาลูกนี้จองกุยูไปได้ดีแล้วเปิดเข้าในนี่โขกเข้าไปโอ้โหแต่ว่าก็ไปตรงตัวเอาโอวิสแล้วก็น่าจะล้ำหน้าเนี่ยจังหวะนี้ มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะของทางฝั่ง Al Ahli กันบ้างฮะ
Just listen to the fans here, Derek. They've just kept their noses in front, and these fans are doing their best to push them to the final whistle.
เป็นบอลของ FC Seoul ตอนนี้ก็ เข้าสู่ช่วง 10 นาทีสุดท้ายแล้วนะของเกมนี้นะ ยังคงเป็น Al Ahli ที่ขึ้นนำมาตั้งแต่ครึ่งแรกตั้ง 1-0 นะ มาดูนะ FC Seoul ต้องเร่งในช่วงนี้เพื่อที่จะกลับมาสู่เกมฮะ ยังมีโอกาสทุกเมื่อเวลาก็หมดไปทุกทีก็ต้องเร่งฮะ แต่เป็นบอลของ Al Ahli ตัวนี้แต่ว่าก็ไปเสียคืนให้ FC Seoul ชันฮี ยังไงต้องเอาทะลุมาถึงเพซิชยิงเข้าไปลูกนี้โอ้โหเซฟได้ฮะเอาโอเวส เลยทำให้ Al Ahli รอดปลอดภัยจากประตูนี้ไปฮะ ได้โอกาสยิงยัดเสาแรกเลยโหแต่ว่าก็ยืนปิดมุมอยู่แล้วฮะปัดป้องเซฟปฏิเสธลูกนี้ไปได้ฮะแต่ก็ต้องมาลุ้นเสียวกับเตะมุมกันต่อฮะเป็นบอลของปาร์คชูยองฮะ ปาร์คชูยองเปิดเข้ามาลูกนี้ก็โขกพ้นออกไปได้ฮะแต่ยังคงเป็นบอลของ FC Seoul ชันฮี ลำเลียงเลี้ยงมาเข้ามุมซ้าย ยังไงเลือกที่จะเปิดเข้ามาข้างในลูกนี้ก็น่าจะเลยล้นออก หลังหรือข้างฮะ โอ้แต่ว่าไม่ให้บอลออกแล้วเราได้เล่นต่อด้วยฮะลูกนี้เอาไปต่อมา เบลลี่ เอาแล้วลูกนี้วิ่งไปยาวเองเลยฮะทางริมเส้นซ้าย สุดท้ายกลับไปที่ อยู่ที่เบลลี่ต่อฮะ ไหลไปถึงดิจานินี่ จานี่ล็อกกันมาสวยโอ้โหแล้วก็เวลาใกล้หมดเข้าไปทุกทีฮะ ตรงนี้ยังคงได้บอลเอาอยู่ที่เบลลี่จะได้ประตูตอกฝาลงหรือเปล่าดิจานินี่ชิงคืนมา อยู่ที่ลิมาให้ไปที่ซาลิด ลิมาเล่นกับ
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes
อยู่ที่ลิมาของตรงนี้ ก็เปิดติด แล้วก็น่าจะออกหลังโอ้โหแล้วก็ไปเสียแต่มุมยิ่งกินเวลาเข้าไปใหญ่แล้วเอาลีโอกาสสดใสจริงๆฮะ
added time.
ที่จะได้ก้าวเข้าสู่รอบต่อไปเป็นผู้ชนะในเกมวันนี้ แต่ก็มาดูจังหวะเตะมุมนี้จะได้บวกเป็นของขวัญเพิ่มเติมให้เจ้าบ้านเป็นอีกลูกหรือเปล่าฮะ เตะมุมมาลิมา ลิมาเปิดเข้าไปข้างในลูกนี้ชกออกมาได้ฮะผู้รักษาประตูของ FC Seoul แล้วก็เป็นซูซ่าไปเก็บบอลต่อเนื่องโหน่าจะหมดเวลาแล้วอย่างนี้ ซูซ่าครองบอล ดิจานินี่เล่นกับโซซ่า โซซ่าฝ่าไปได้เดี๋ยวยังฝ่าไปต่อเนื่องมาทางมุมขวาแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้ซ้ำเข้าไปโอ้โหแล้วไปได้ประตูอีกต่างหากฮะบวกสกอร์ปิดต่อฝาโรงเรียบร้อยฮะ 2-0 นะ Al Ahli เป็นชัยชนะ ที่สมราคาใสสะอาดจริงๆในวันนี้ในบ้านของพวกเขาด้วยฮะ
Done enough, but he hasn't.
เกมจะจบอยู่แล้วแต่มาได้ประตู บวกเพิ่มตอกย้ำชัยชนะเข้าไปอีกฮะ เปิดเข้ามาแล้วก็มียืนรอแบบนี้ตวาดเข้าไปเรียบร้อยฮะ Al Ahli 2 FC Seoul 0น่าจะเป็นบทสรุปจบแบบนี้ฮะ โอมาอัลโซมา นาทีที่90 บวก 2นะ จบหมดเวลาพอดีฮะ มาดูน่าจะได้เคลียร์สัก แค่ไหนฮะ เคลียร์มาสักแป๊บกรรมการก็น่าจะเป่าฮะนั่นแหละกรรมการเป่าจบเกมนี้ไปแล้วก็เป็นทางฝั่ง Al Ahli ทำได้นะวันนี้เล่นในบ้านด้วย เอาชนะ FC Seoul ไป 2-0 ได้ก้าวเข้าสู่รอบที่ 2 ต่อไปนะของ PP Championship ซีซั่น 3 ส่วน FC Seoul ก็ต้องตกรอบไปฮะ ตามนี้เกมนี้ Al Ahli 2 FC Seoul 0 นะไปชมหมายเลขทำประตูกันนะในช่วงท้ายสำหรับผมก็ลำลาไปก่อนนะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะ
Two goals for the lad today.
สวัสดีครับ
Played superbly well, looked really sharp, constantly playing on the shoulder of the last defender. A real handful. Yeah, the manager will be furious to concede in such fashion. They're just not pressing high enough up the pitch.
Abilities. And he scored not once, but twice. He simply cannot stop him, and no wonder he's enjoying himself.